เอาไปดูคุณผู้ชมครับ Crispy FrOiD นะเป็นอินฟลูคนไทย
พูดไทยได้ แล้วมึงล่ะ พูดเขมรได้ไหม
อู้พูดไม่ได้เลยนะ พูดไปก็จะ communicate กับคนอื่นไม่รู้เรื่องอีกนะทั่วโลกนะภาษาเขมรนี่พูดไม่ได้เลยนะอดเมนประโยชน์ไม่มีประโยชน์เลย
โอ้โฮ
กูพูดไทย
อืม กี่ภาษา
คิง
เออ
กี่ภาษานะ
คิง คิงนังแคง
ได้ไหม
อังเขาจะกินอะไรดี เราจะกินอะไรกัน
<laughs>
พูดได้หลายภาษาเหลือเกินล่ะ
จริง
Crispy FrOiD เนี่ยนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนไทยนะ
เด็กนอกไงไปเรียนต่อ
ทำคลิปสอนภาษาอังกฤษโอ้แล้วสำเนียงเมื่อกี้นะ
อืม
โอ้โห
สำเนียงดีเลยล่ะ
เออเนี่ยครับ คือเธอไม่ยอมให้ผู้หญิงกัมพูชาเนี่ยมาเหยียดเธอบอกว่าเธอพูดภาษาไทยได้แต่คนไทยพูดภาษากัมพูชาไม่ได้นี่ครับคริสปี้บอกว่าที่ไม่พูดภาษากัมพูชาเพราะว่าไม่ใช่ภาษาที่พูดกันแพร่หลาย ดังนั้นนะครับมีประโยชน์อะไรที่จะเรียนรู้นะครับ แล้วก็พูดให้ได้ เอาเวลาไปเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆที่เป็นประโยชน์ในการทำมาหากินนะครับ เลี้ยงชีพหรือสื่อสารจะดีกว่า
ไม่รู้ว่าจะพูดทำไม
โอ้โห คุณคริสปี้โชว์ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนนะแล้วก็มีภาษากัมพูชาด้วยนะครับ
จะไปหากินอะไรต่อนี่ไม่รู้จริงๆนี่เราก็ไม่เอานะพูดภาษาอื่นได้แล้วก็ดูถูกคนอื่นเนี่ยไม่ดีเลยนะ
เนี่ยก็เป็นการนะ แม่ทำคลิปตอบโต้แหละนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ คุณคริสปี้เนี่ยก็เป็นสาวสุรินทร์นะเอาเป็นสาวสุรินทร์โดย
อืม
อ๋อ
กำเนิดนะครับ แล้วไปเรียนที่เมืองลิเวอร์พูล
ภาษาอื่นๆได้
แหมสำเนียงพี่พอได้ไหม
ทำไมลิ้นพี่ต้องม้วนขนาดนั้นนะ
ลิ้น เมืองอะไรนะครับ?
ไม่รู้เมื่อกี้ เออ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอะไรนะ
เออ
communicate เลยนะ ชอบเมื่อกี้ป่ะตอนที่เขาออกเสียงอ่ะ
อา เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียนเสียงเธอก่อน
เออ เออ